สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่พี่ละครับเขื่อนลำปาวพี่ละครับผม มาซิดปลากันครับ มาหากินข้าวปลากันซะละ มื้อนี้ก็สิก้อยปลาสู่กันกินว่าซานซิดได้แล้ว
สมอะไรเงี้ย
มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานครับบ่ได้เฮ็ดงาน
มีสองสูตร สูตรหอมกับสูตรบ่หอม
ก็เลยมาที่มากินข้าวปลากัน ไปคอยติดตามผลงานกันครับ นี่ครับปลาที่ได้ จากการตกเบ็ด มันก็เที่ยงแล้วล่ะครับ มาเม็ดกับข้าวสู่กันกินครับผม นี่จอดรถอยู่ห่มทำสาพอดีครับ บรรยากาศรอบข้างเย็นสบายดีครับผม มาครับมาดังไฟก่อนอันดับแรก ดังไฟก่อไฟครับสิต้มปลาเทิงต้มเทิงก้อยครับผม ไผอยากก็ติดตามมาเด้อไผอยาก ไผอยากก็นำมาครับพี่ละอยู่ข้างเพื่อนลำปาวพี่ละครับ ดังไฟจักสิติดบ่ติดละฟืนก็อึดๆอยากๆ โอ้ยดับซ้ำเอาติดอยู่ติดอยู่ ลุกขึ้นแล้วครับลุกขึ้นแล้วไฟ ก็ได้เตาของเก่าเขานี่แหละครับ เตาของเก่าเขา มีอิฐมีปูนมีนี่นะครับก็จับใส่เลยครับผมนี่ เอาของเก่าเขานี่เรามาก่อมาดังขึ้น ฟืนก็อึดอยากดอกหาน้ำมูนี่ละฟืนก็ได้ ลักเอาอยู่น้ำคอกกล้วยเพิ่นนี่ละ พอดีมีคอกกล้วยอยู่แถวนี้ครับ เอาแถวนี้ละมาดังทุกคนมันก็สิบ่ว่าหยังหลายดอก นี่ครับกระทะ หม้อบ่มีครับหม้อบ่มี เลยได้กระทะมาดัง เลยได้กระทะมาต้ม กระทะก็ดีคือกันนั่นล่ะครับใครก็บ่มี ไฟก็ลุกติดแล้วเรียบร้อย แย่ฟืนแย่ไฟเขาครับ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ นี่สร้างโก้ครับกำลังคั่วปลา เพิ่นนี่ฝีมือเฮ็ดกับข้าวสุดยอดเลย บ่มีหม่องติ ขูดเกล็ดสับหัวเรียบร้อยแผ่ออกเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็สิมาฟักซั่นตัว ใส่หัวสิงไข่ก่อนที่แรกอืมสิงไข่ไปใส่ต้มก่อนว่าซั่น เตรียมมาแตะบ้านหมดแล้วครับเตรียมมาแตะบ้านเครื่องครัวเฮา หม้อเดือดแล้วก็ทิ่มหัวตะไคร้ลงไปครับ ไฟก็ลุกวือๆครับ กับบรรยากาศข้างเขื่อนครับ อากาศร่มเย็นดีมื้อนี้ นี่ครับมะขามเปียกทิ่มลงไป เกลือครับเกลือหลังจากนั้นเราปรุงเครื่องแล้วเราก็สิมาสับก้อยซะละ ซะแล้วล่ะโอ้ยลิ้นพันกันพี่น้องเว้าบ่ทัน ฝีมือเราอีหลี เบิ่งกันยาวๆครับเบิ่งกันยาวๆ อย่าฟ้าวหนีไปไส เบิ่งการก้อยปลาของเราพิสดารอีหลี นี่แล้วสับสับสับใส่ผ้าอีโต้ใหญ่ๆสับดังโป๊ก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 เลย อืมผมก็ได้แต่ถ่ายยืนเบิ่งครับเฮ็ดบ่เป็นดอก ซิมได้อยู่ซิมให้ได้อยู่เด็ดขึ้นมาแล้ว สับสับให้มันมุนๆครับ ปลามีแต่ตัวน้อยๆดอก ดูกจังบ่แข็งว่าซั่นแล้วว่า ตัวใหญ่บ่เอาเด้ออ้ายว่าซั่นโยนลงน้ำเลยตัวใหญ่ๆน่ะดูกมันแข็งแล้วว่า เอาตัวน้อยๆนี่ล่ะมาสับมาต้ม จังกินง่ายว่าซั่น เอาทิ่มปลาลง น้ำเดือดแล้วก็ทิ่มปลาลง นี่ครับ ทิ่มปลาลงไปม้วนในสีต้มก็ทิ่มลงไปก่อน ฝีมือเราทั้งนั้นล่ะ เราเฮ็ดดีตัวสร้างโก้นี่ บ่ได้เฮ็ดงานครับบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้พากันมากินข้าวปลา นี่ครับหากผักชี ล้าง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 ซะก่อนน้ำก็เหลืองๆดอก ล้างน้ำมาจากคลองพุ่นล่ะครับ มาจากเขื่อนพุ่นละเอาหัวผักบัวก็เตรียมมาแตะบ้านครับแกะแล้วก็มาล้างล้าง สิไปหาห้างมดแดงในบ้านนี่ครับสิไปหาห้างมดแดงให้สร้างพุดขึ้นไปต้นไม้
เออนั่นละนั่นเงี้ยตะปูป่ะนั่น
ค่อยขึ้นเด้อบักหลาเอ้ย ขึ้นทางนี้บ่ได้ก็เปลี่ยนไปทางใหม่ซะก่อน <laughs> เออเปลี่ยนมาทางนี้ก่อนเอาพื้นขึ้น ระวังแต่มันสิตกนั่นละ เวลาจับมดแดงได้ก็จะวางมือเด้อมันสิตกต้นไม้
ลูกผ้า
ค่อยตูดลงมาอย่า
เห็นทางหัวมึงเสือเห็นมาทางใหญ่หน่อย
หักหน่อยๆทิ่มลงมา
ว่านั่นพด นั่นเห็นว่านั่น
อย่าอย่าให้มันแตกเด้อหังมัน
อ๋อ
โอ้ยไปฟันก็หลุดลงมาเบิดนั่นแหล้วก็ มีดหักเอา
ฟันตัดไม่เอาเลยเนาะนั่น
เอาหมดกัดแล้วหมดกัดแล้วลงมาลงมา โอ้เอาบ่ได้ซ้ำ
หาไม้มาต่อยเอาแล้ว
สิเห็นตัวข่อยสิหลาย
มันบ่ได้ก็เอาไม้สอยเอาไม้เอาต้นไม้สอยเอาไม้เออเอางานี่ละ นี่ละตัวตัวนี้ละอังใหญ่ๆนี่ ไข่ขูลงเบิดแล้วไข่ก็มีบัด
แล้วอีกคนอีก
มดแดงบ่พอซ้ำเอาไหมเอาไหม โอ้ไข่ก็มี
คุณเต็มตัวไปเลยแบบ
สร้างโก้แล้วคั่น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 เอาน้ำมันออกคนตัวบานคั่นเอาน้ำมันออกเลยสร้างโก้มันจังบ่เข้า
พอละ
เอาเอามือคั่นคั่นขยำขยำออกครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บคักบัดนี้ คั่นเอาน้ำมันออกซะก่อน คั่นไปคั่นมาคั่นมันมุนๆนวดให้น้ำมันออกน้ำข้าวมันออก เห็นตำนี่ก็เป็นตาแซ่บแล้วครับ ปั้นใส่ต้ม
ใจเนาะ
ปั้นออกปั้นออกอู้น้ำพี่น้องเอ้ย แห้งขันแห้งน้ำออก แห้งขันแห้งน้ำไหลออกแห้ง เทใส่ต้มเลยครับ
โอ้กินได้บ่เนาะใส่เบิดเลยบัด
ผุบวยย้วย นั่นครับแห้งเป็นแห้งแล้วมาซอยต้นหอมครับบาดนี้ ซอยต้นหอมบัวหัวใหญ่ๆครับเตรียมมาแตะบ้านคือเก่า เครื่องครัวของเฮาขาดบ่ได้ เทลงไป ซอยใบหอมลงไปครับ ซี่หอมซี่จีนซี่ลาวซอยลงไปนำกันเลย เอา เทลงไป เอาครับน้ำปลาลง ผงชูรสน้ำ นี่ครับข้าวคั่วหอมๆใหม่ๆ เอาพริกลงไปครับเผ็ดๆพริกเฮียนไม่ยุ่นเผ็ดคัก เฮ้ยเป็นตาแซ่บแล้วครับเป็นตาแซ่บแล้ว
สวยมากเลยนะ
เห็นตำนี่ก็เป็นตาอยากแล้ว
อืมสุดยอดเลย เข้ามาสดเข้ามา
มาเด้อครับกินข้าวนำกันมาเด้อมาเด้อ แซ่บคักครับ บ่มีผู้ใดจับกล้องให้ บ่ได้เห็นบรรยากาศการกินข้าวเลย
น้องแดงยากแล้ว
มานำกันสี่ห้าคนครับมานำกันสี่ห้าคน ถ่ายไปนำกินไปพร้อม เว้ากันไปนำ มันก็สุดยอดตัวครับการกินข้าวอยู่ ริมห้วยแบบนี้นะครับ อยู่ห่มต้นสาครับนี่อยู่ห่มต้นสาเถียง อยู่ในเถียงเพิ่นพอดีครับ
มักเผ็ดเอาถ้วยนั่น
ติดริมห้วยพอดี ติดริมคลองพอดี ได้บรรยากาศครับ แซ่บก็แซ่บครับคุณนะ สดร้อนๆครับเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับ